สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาออกแบบคานบ้านหลังนี้กันหน่อย ก็ก็ทำเหมือนเดิมอะถึงไหนแล้วก็คือถึงนี่นะครับ อันนี้เป็น ตอนนี้ใส่เหล็กถึงแค่นี้นะ จะทำคานตัวนี้นะ เนี่ยคานตัวนี้นะ อันนี้คือเป็นสีที่ระบายไว้ เป็นสี บี หนึ่ง นะ อ่า ทีนี้เรามาดูแรงกันเนาะ <coughs> มาดูแรงกันก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็นวิเคราะห์โครงสร้าง นี่นะ ไฮไลท์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ดึงมาเป็น เออ detail analyze นะครับ <coughs> ฝั่งนี้คือฝั่งคานยื่นนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ล้วงเข้าไปในใน office จะเห็นว่า <coughs> ช่วงคานยื่นนี่ด้วยความที่มันยื่นน้อยนะ เห็นไหมมันยื่นนิดเดียวนะครับจำไม่ได้ว่ากี่เมตรนะครับ น่าจะเนี่ยประมาณเนี้ยหกเจ็ดสิบเซนนะไม่ถึงเมตรเนี่ย <coughs> โมเมนต์มันก็เลยน้อยครับ ประมาณ สองพันหกร้อย เป็นโมเมนต์ลบอยู่ที่หัวหัวเสาครับ ตัวนี้เป็น cantilever เนาะ ส่วนด้านในนี้ก็คือตาม space sheet ลุงนะ มันโมเมนต์รับได้ประมาณ สองพัน กว่านะสำหรับเหล็ก บี สอง คือเหล็กสี่เส้น ดี บี สิบหก นะเนี่ย บี สอง นะ สี่เส้นนะ บนล่างสี่เส้น ดี บี สิบหก ว้าวเหล็กปลอกไม่ใช่เก้าเนี่ย เหล็กปลอกหกมิลนะครับ เนี่ยมันจะรับได้ประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบ นะ เออ เนี่ยประมาณนี้ สองพันสองร้อย ไม่ยังไม่เกินนะครับ ก็คือพวกนี้ตั้งแต่ข้างหลังนี้มาเนี่ยคือ บี สอง ผ่านได้หมด เออ มันก็จะเป็นเหล็กสิบหกล้วงไปเลยนะครับ ข้างหลังจริงตัวนี้มันเป็น บี หนึ่ง ได้นะ เพราะว่ามันไม่ถึง เก้าร้อย เนาะ เก้าร้อย คือ space sheet ลุงอะนะ จำได้ไหม บี หนึ่ง อะ เซตไว้ เก้าร้อย กว่าโมเมนต์เนี่ย ตัวที่สำคัญคือโมเมนต์อะนะ ลองมาก็คือดูดู shear นะ แล้วบางตัวก็ torsion ก็ดูอีกทีหนึ่ง บางตัวมันก็มี torsion ที่เป็นตัวสำคัญ พวกที่รับแรงบิดด้านข้าง บิดคานนะ ตัวนี้ก็เลยน่าจะข้างหน้านี้ก็จะน่าจะเป็น บี สาม ก็คือแค่สามเส้นนะ เนี่ยแค่สามเส้น เนี่ยสามเส้นนะ แต่ว่าจะเป็นบนเนาะ สามเส้นมันจะรับได้ประมาณ สามพัน กว่า สามพัน กว่านะครับ กิโลกรัมเมตร แต่ว่า shear เนี่ยประมาณ ห้าพัน สำหรับ section ยี่สิบคูณสี่สิบ นะ เหล็กหกเส้น ดี บี อ่า ไม่ใช่หก ไม่ใช่หกเส้นนี่ เหล็ก อ่า อาร์ บี อาร์ บี หก เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เป็นปลอกนะ ลุงก็จะใช้ปลอกเท่ากันหมด ไม่ลดปลอก ไม่ลดอะไร เพื่อให้มันสร้างง่ายนะ เปลืองก็อาจจะเปลืองบ้างนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราปรับลดเนี่ย มันก็จะเหมือนประหยัด แต่ว่าในทางในทางปฏิบัติก็จะสร้างสร้างยากนิดนึง แสดงว่าตรงนี้ ลุงจะระบายเป็นอีกสีหนึ่งนะ คือจะเป็น บี สาม นะ บี สาม มียังวะ ยังไม่มีนะ ตั้งใหม่นะ จะมี บี สาม อยู่แต่เป็น บี สาม bot นะครับ อันนี้ตั้งให้ตัวเองเข้าใจเฉยๆนะ บี สาม top นะครับ หมายถึงว่าเหล็กมันอยู่ top อะ โอเค โอเค ทีนี้ยังไม่ได้ทำใบสีจะทำสีนะ ตั้ง ตั้งมันก่อน บี สาม bot อันนี้เป็น บี สาม top นะครับ คือเหล็กอยู่บนเนาะ อ่า ตัวนี้นะ แบบถ่าย งงไหม <laughs> คือไม่ได้ทำเพื่อสอน Revit นะ งั้นจะเร็วนิดนึง โอเค แรงเงามันเอาสีอะไรดี <coughs> สีเขียว ขี้ม้าแล้วกันไหม สีเขียวยังไม่มีนะครับ เอาสีเขียวก็แล้วกัน อ่า สีเขียว ส่วนตัวนี้จะเป็น บี สอง นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น บี สอง บี สอง ก็คือเหล็กสี่เส้น ดี บี สิบหก อะเนาะ อ่า โอเค เราทีนี้เราใส่เหล็กก่อน ก็ใช้คำสั่งนะใส่เหล็ก อ้าว ผิด <coughs> มัน error นะครับ บางทีมันก็เป็นอย่างนั้นอะไม่รู้ทำไมอะเหล็กมันไม่มีอะเหล็ก เหล็กยืนนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ตัวนี้ได้ไหมอ่า โอเค อืม ใส่มือก็ได้นะครับ ใส่มือเอา โอเค ใส่มือ ก็จะช้าหน่อยหนึ่ง บาง บางตัวมันก็มี error อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน มัน เมื่อก่อน Revit เนี่ยมันจะมี มันจะมีคำสั่งช่วย ช่วยกรอกไอ้ เป็น extension อะนะ ช่วยใส่เหล็กอะนะ แต่ว่า extension ตอนไอ้ตัวนั้นอะตอนนี้มันเสียเงินนะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ใช้ เออ เพราะว่าเสียเงินแล้วมัน มันแพงอะ มันไม่คุ้มกับการที่เราทำแบบแค่นี้ ขนาดตัวโปรแกรมนี้ก็ยังไม่ได้ค่าโปรแกรมเลยนะ ออกแบบทุกวันนี้ ก็คืออาศัยว่าเราบริษัทลุงคือสร้างด้วยเนาะ ถ้ารับออกแบบไม่คุ้มอะ เพราะว่าค่าออกแบบมันไม่คุ้มอะ มันไม่คุ้มกับการที่ที่เรารับงานมันถูกมากไง ในวิศวกรเนี่ย ความรับผิดชอบสูงแต่ว่า รายได้ไม่เยอะนะ รายได้ต่ำ เยี่ยมโปรแกรมนะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะ เช็คดูนะ ปกติลุงก็จะใส่ทีละแกนนะครับ ใส่ทีละแกนเพื่อที่จะให้มันดูง่ายนะครับ อันนี้ลุงใส่แกนแนวนี้นะ แนว Y นะ ตั้งชื่อขึ้นมาเองเลยนะ ถูกนะ Y โอเค ถูกละ ทีนี้มาทำตัวนี้ต่อ ตัวนี้เราก็จะใส่เหล็กเหมือนกับ บี สอง นะครับ แต่ว่าเราค่อยมา edit เฉพาะตรงนี้นะ ให้เป็น บี สาม อ่า ผิดอีกอะ ไม่ได้ มันชอบเป็นอย่างเงี้ยครับบางที ได้ไหมอ่าโอเคอันนี้ได้นะครับ covering ถูกนะครับ จริงๆหลังนี้ลุงตัดสินใจอยู่นะว่าคานนี่มันติดดินนะจริงๆแล้วถ้าตามโค้ดอะ covering ข้างล่างเนี่ยมันก็ควรจะเป็นห้าเซนนะพูดถึง แต่ก็คิดไปคิดมาก็มันน่าจะมันจะดีแหละพูดถึงอะสำหรับคานอะนะ เพราะว่ามันติดดินแล้วเนาะแต่ว่ามันอาจจะเพิ่มคอร์สนิดหน่อยยังไม่แน่ใจว่าเอาไงดี ถ้าคิดขนาดนั้นก็ถือว่าคิดละเอียดมากนะ โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันเราค่อยมาดูตัวนี้ก่อน หลังจากนั้นก็เหล็กนี้มันไม่ถึงนะจะยื่นมันไปให้ไม่ถึงปลายเนาะ โอเค เหล็กปอกด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เราจะมาใส่ตัวเสริมพิเศษข้างบนนะ กิจนี้เนาะ กิจนี้ อ่า โอเค ใส่เหล็กเสริมพิเศษครับ เหล็กสิบหก เชฟศูนย์ศูนย์คือเส้นตรงครับ เส้นเดียวนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะเป็น work plane นะ ลุงทำจนคล่องแล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ทำให้คล่องก็จะงงนิดนึง อ่า เสร็จ โอเค ทีนี้เราจะใส่ hook ด้วยนะ เนี่ยมันต้อง hook มันต้อง hook นะ ถามว่าจำเป็นไหมก็ hook นี่ก็จะว่ายังไงล่ะ ตามทฤษฎีแล้วก็ ก็ถ้าถ้าระยะล้วงเราได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง hook ก็ได้ แต่ว่า hook ก็ไม่เสียหายดีอ่ะ ดีกว่า โอเค ปกติลุงก็จะใช้ให้มันยื่นออกไปจาก อันนี้มันยื่นนิดเดียวนะ ยื่นออกไปจากกิจเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบ เพราะว่ามันจะเลยระยะที่ว่าโมเมนต์มันเยอะนะครับ อ่า เนี่ยก็คือ อันเนี้ยตัวนี้นะครับ อ่า work plane นะครับ เรียกว่าอะไรวะ reference plane เออ เนี่ยก็คือเหล็กตัวนี้ก็จะดึงมาให้มันให้มันเลย ให้มันเมตรห้าสิบให้มันเลยไอ้ตัวโมเมนต์ลบอ่ะนะที่เยอะที่สุดก็คือเห็นไหม ถ้าเลื่อนมามันจะน้อยลงเรื่อยๆถูกไหมดังนั้นเราเลื่อนมาเมตรห้าสิบยังไงเลยแน่นะ เนี่ยก็ประมาณนี้ โอเค โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ คานตัวนี้นะครับ เสร็จละก็คือช่วงนี้เป็นคานของ office นะครับ คานของ office ชั้นหนึ่งนะครับ เสร็จละ หลังจากนั้นเดี๋ยวลุงก็จะทำทีละชั้นก็คือคงจะไปทำตรงนี้ต่อครับ ตรงไอ้คานของบ้านนะครับ บ้านหลังนี้คานไม่เยอะนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นบ้านหลังไม่ใหญ่แล้วก็มันเป็นพื้นโพสเยอะด้วยครับ ชั้นของตัวบ้านเนี่ย เนี่ยชั้นสองชั้นสามเนี่ยเป็นเป็นพื้นโพสดังนั้นมันก็จะ <coughs> จะอะไรล่ะ จะมี จะมีจะมีคานไม่ไม่เกิดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นกลายเป็นพื้นโพสไปซะเยอะอย่างเงี้ยนะ โอเคสำหรับตัวนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ลุงก็จะมาดูสำหรับตัว robot เนี่ยลุงก็จะมาดูที่ชั้น พื้นของอาคารหลักนะครับ ชั้นหนึ่งอ่าก็คือตัวนี้อ่าจะมั่วๆนิดนึงเพราะว่าเราใส่ เอ็ม วาย เข้าไปนะครับ นี่นะครับอ่าเราก็จะเข้ามาเพราะบ้านชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นมีคานนะครับเนี่ยก็เลยว่ามาออกมาตรงนี้ต่อลุงอาจจะพักอีกแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำไม่แน่ใจว่าจะทำคานเสร็จไหมของบ้านหลังนี้ถ้าเสร็จก็จะดี ลองดูนะครับ วันตอนนี้ก็สิบโมงละทำงานได้ประมาณชั่วโมงกว่าเดี๋ยวพักยกหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกแบบคานช่วงนี้เสร็จเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ต่อประมาณนั้น โอเคครับ อันเนี้ยเสร็จละ เสร็จแล้วนะ โอเค เราปิดไป เรามาเตรียมนะครับ ตรงนี้อ่า นี่ ก็คือจะเป็นคาน จะเป็นคานชั้นหนึ่งของตัวอาคารหลัก คือตรง อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นบ้านนะครับ จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเป็น office ของเขาเนาะ ส่วนข้างหลังนี่เป็นบ้านนะครับ เนี่ย ส่วนที่เป็นบ้านตัวนี้ก็จะมา มาใส่เหล็กคานข้างข้างหลังมาออกแบบนะ ออกแบบด้วยแล้วก็ใส่ไปเลย ว่าถ้าเราออกแบบเสร็จแล้วเราไม่ใส่ไปเลยเนี่ยมันจะลืม <laughs> ประมาณนั้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ